สวัสดีครับกับผมนาย Pasawee PRAKODDee รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หกสองเจ็ดแปด นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอเรื่อง นวัตกรรมการเกษตรในหัวข้อของ Plant Tissue Culture หรือว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั่นเองนะครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคืออะไรครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ หมายถึงการนำเอาชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งของพืช ไม่ว่าจะเป็นลำต้น ใบ ดอก หรือว่าเซลล์ไม่มีผนังเซลล์ มาเลี้ยงในสภาพปลอดสาร และอยู่ในสภาพควบคุมอุณหภูมิ แสง และความชื้น เพื่อให้เซลล์พืช นั้นมีการเพาะเลี้ยงนั้นปราศจากการรบกวน ซึ่งอาจทำลายการเจริญเติบโตของพืชที่เราเพาะเลี้ยงได้ พืชที่เรานำมาเพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับ มักจะเป็นพืชที่มีปัญหาการขยายพันธุ์ มีปัญหาเรื่องโรค หรือพืชเศรษฐกิจ เช่น กุหลาบ ดาวเรือง ข้าว แครอท และคาร์เนชั่น เป็นต้น ครับ ส่วนต่อไปก็คือห้องปฏิบัติการเลี้ยงเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ จะประกอบด้วยสามส่วนหลักๆ ก็คือหนึ่งนะครับ ห้องเตรียมอาหารนะครับ ห้องเตรียมอาหารนะครับ ควรเป็นห้องที่มีโต๊ะสำหรับการเตรียมอาหาร สารเคมี อ่างน้ำ หรือสารละลายต่างๆ ที่เอาไว้ใช้กับการเตรียมอาหารให้กับพืชนั่นเองนะครับ สองนะครับ ห้องถ่ายเนื้อเยื่อนะครับ เป็นอุปกรณ์หรือตู้สำหรับเลี้ยงเนื้อเยื่อ ถ่ายเนื้อเยื่อนะครับ เป็นตู้ที่มีอากาศถ่ายเท และมีเทผ่านกรง สามารถกรองจุลินทรีย์และสารเคมีได้ตลอดเวลานะครับ ห้องที่สามนะครับ ห้องเลี้ยงเนื้อเยื่อ เป็นห้องที่สามารถปรับสภาพแวดล้อมที่ทั้งที่เหมาะสม ในการเลี้ยงเนื้อเยื่อที่แตกต่างกันสำหรับพืชในแต่ละชนิดนี่นั่นเองนะครับ โดยขั้นตอนในการเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ จะเป็นการเตรียมอาหารนะครับ ก็คือการเตรียมอาหารนำธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการในการเจริญเติบเจริญเติบโตนะครับ และอาหารรองมาผสมกับวุ้นฮอร์โมนพืช วิตามิน และน้ำตาล ในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ การฆ่าเชื้อนะครับ ก็คือวิธีการนำสารเคมี หรือว่าวิธีการต่างๆ ที่ทำให้ชิ้นส่วนเนื้อน่ะจากพืชที่นำมาเลี้ยงในอาหารเลี้ยงปราศจากเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ ข้อสามนะครับ การนำเนื้อเยื่อลงขวดเลี้ยงนะครับ เป็นการนำเอาชิ้นส่วนของพืชที่ฟอกฆ่าเชื้อแล้ว มาวางบนอาหารเลี้ยงที่ปลอดจากเชื้อ โดยใช้เครื่องมือและปฏิบัติการในห้องหรือตู้ย้ายเนื้อเยื่อโดยเฉพาะนะครับ ข้อสี่นะครับผมการนำขวดเลี้ยงเนื้อเยื่อไปเลี้ยงนะครับ ก็คือการนำการนำเอาขวดอาหารที่เลี้ยงที่มีชิ้นส่วนของเนื้อเยื่อไปเลี้ยงไว้บนเครื่องเขย่า เพื่อให้อากาศได้เคล้าคลุกไปกับอาหารทำให้แร่ธาตุฮอร์โมนและสารอาหารต่างๆ ช่วยกระตุ้นให้เนื้อเยื่อที่ทำอาหารมาเลี้ยงบนอาหารนั้น <coughs> เกิดต้นอ่อนของพืชจำนวนมาก ข้อห้านะครับ การนำเนื้อเยื่อออกจากขวดนะครับ เมื่อต้นกล้าที่เราเลี้ยงไว้แล้วนะครับ <coughs> เกิดเจริญเติบโตขึ้น จนต้นกล้านั้นแข็งแรงดีแล้วเราก็จะย้ายมันออกมา แล้วก็เอาไว้เอาไปใส่ในแปลงเลี้ยงนั่นเองนั่นเองครับผม ต่อไปจะเป็นจุดเด่นและจุดด้อยนะครับ ของการเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ มันมีจุดเด่นหลักๆอยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือการขยายพันธุ์พืชได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าการที่เราเอาอ่าตัวแม่ของมันมามาแบ่งเซลล์นะครับ ให้เล็กๆ แล้วก็ไปกระจายในห้องปฏิบัติการทำให้เราสามารถ กระจายได้เยอะมันมากๆนะครับทำให้เราสามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ ในเวลาอันนานสั้นนั่นเองนะครับ ข้อสองนะครับ ผลิตพืชได้เหมือนตัวแม่นะครับ เนื่องจากว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ เป็นการแบ่งเซลล์ออกนะครับ แล้วก็ให้เนื้อให้เนื้อเยื่อนั้นเจริญเติบโตได้ ดังนั้นแล้วอ่าการสืบพันธุ์แบบวิธีนี้จะทำให้เหมือนกับตัวของแม่ทุกอย่างเลยครับ ข้อสามนะครับ ปลอดโรคและศัตรูพืชครับ เนื่องจากว่ามันทำในแลบสิ่งของเหล่านี้สิ่งอันตรายเหล่านี้จะต้องถูกกำจัดออกไปนะครับทำให้พืชของเรานั้นปลอดภัยจากโรคหรือศัตรูที่เป็นแมลงได้นั่นเองนะครับผมข้อสี่นะครับ สามารถเพาะพืชหายากได้ หรือว่าพืชที่มีความเสี่ยงในการสูญพันธุ์นั่นเองนะครับผมข้อห้านะครับ เราสามารถปลูกพืชได้ต่างฤดูกาลเนื่องจากว่าห้องเลี้ยงเนื้อเยื่อเองเนี่ยนะครับ มันสามารถปรับอุณหภูมิความชื้นหรือแสงได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ จุดด้อยนะครับหนึ่งเลยนะครับ มันมีต้นทุนที่สูงนะครับ เนื่องจากว่าการซื้อห้องแลบการทำที่การซื้ออุปกรณ์ชุดต่างๆเลยนะครับจะเป็นต้องใช้ราคาสูงพอสมควร ข้อสองนะครับ คนที่มันจะมาจัดการมาทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ต้องมีความรู้และเทคนิคที่สูงนะครับ ข้อสามนะครับผมไม่เหมาะกับพืชบางชนิดนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ